สวัสดีครับครับผมสวัสดีคนคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมารีวิวครับสินค้าตัวขายดีครับตัวนิยมที่ลูกค้าจำเป็นต้องใช้เลยเขาเรียกว่าตัวทำความสะอาดเบาะผ้าพรมกำมะหยี่ไวนิลสักหลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกรองเท้าที่เป็นผ้ากระเป๋าที่เป็นผ้าโซฟาที่เป็นผ้าที่ในบ้านนะครับสามารถใช้ได้หมดเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวก็คือลูกค้าซื้อไปเยอะแล้วแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยตัวเดียวจบครับของทางเพจขายดีสุดเยื่อบุหลังคาก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้โดยตรงเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะครับดึงหัวออกมาครับข้างบนหัวจะเป็นแปรงนะครับเป็นแปรงนะครับผมนี่ครับ ด่างสกปรกมาจากอะไรครับผมพวกคราบน้ำชากาแฟครับผมหมึกจระบีครับทุกอย่างครับเกี่ยวกับอาหารด้วยหรือว่าเป็นพวก นมเยี่ยวสุนัขยิ่งดีเยี่ยวสุนัขเนี่ยลูกค้าเวลาไปใช้เนี่ยมันเห็นผลเลยไม่ต้องรอนานเนี่ยการใช้งานนี่ง่ายมากนะครับเขย่า ฉีดไปเลยนะครับผมซึ่งตัวน้ำยาพวกนี้เป็นโฟมเนี่ยฉีดไปเลยง่ายๆเลยครับฉีดไปเลย ครับผม ฉีดออกมานี่รู้เลยว่ามีกลิ่นหอมครับเป็นกลิ่นส้มนะครับผมฉีดเสร็จเนี่ยตัวโฟมเนี่ยมันทำความสะอาดโดยการสลายคราบแล้วก็ดันพวกคราบสกปรกขึ้นมาครับผมดันพวกคราบสกปรกทุกอย่างเลยที่ว่าเป็นคราบสกปรกนะครับ หลังจากนั้นครับง่ายสุดๆเลยเรามีหัวแปรงครับถูเบาๆครับแค่นั้นเองถูไปเลย ครับง่ายๆเนี่ยผมถูไปเลย ที่เป็นคราบดังคราบด่างนะครับถูไปเลย นี่ครับง่ายมาก ครับผมง่ายๆเลยนะครับถูไปเลย พวกคราบสกปรกสกปรกครับถูไปครับผม นี่ครับโหมีกลิ่นหอมมากนะครับมีกลิ่นหอมมาก ครับผมหลังจากนั้นครับเราใช้ผ้าสะอาดครับผ้าสะอาดครับเสื้อเก่าๆที่ไม่ได้ใช้ก็ได้ครับเช็ดเลย ครับง่ายๆ นะครับเช็ดเลย อ่า ครับผม นี่ครับนี่ง่ายมากนะครับผมง่ายมากนะครับผมนี่ง่ายมากเลยครับผมแล้วสำคัญเลยนะครับปล่อยแห้งได้เลยครับผมปล่อยแห้งได้เลยลูกค้าที่อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับใช้งานง่ายๆก็คือเปิดแค่กระจกไว้ทิ้งไว้ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับมันจะแห้งทันทีแต่วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูก็คือผมใช้ไดร์เป่าเลยมันจะได้เร็วขึ้นนะครับผมนี่ครับ เรามีไดร์เป่าร้อนให้ดูเลยนะครับอ่าจะได้รู้ว่าเวลามันแห้งแล้วเป็นไงครับจากคราบด่างๆเมื่อกี้ ครับง่ายมากเลย อ่า ง่ายไหมครับ ง่ายสุดๆครับขาวสะอาดนะครับผมขาวสะอาดเลยนะครับผมนี่ง่ายๆเลยครับผมนี่ครับกระป๋องเดียวเลยผมแนะนำเลยครับแล้วในงานนี้ถูกมากครับไม่ได้แพงเลยครับจัดรายการเลยสำหรับลูกค้าแฟนเพจนะครับผมที่อยากลองไปใช้เนี่ยใช้ง่ายไหมครับใช้ง่ายมากโซฟากระเป๋าในรถในบ้านเบาะพรมผ้ากำมะหยี่ทุกอย่างที่เป็นตระกูลผ้าลูกค้าใช้ได้หมดแม้กระทั่งพวกที่นอนที่เรานอนกันทุกวันเนี่ยครับและสำคัญอีกอย่างหนึ่งลูกค้าประจำจะชอบตรงที่ว่า ลูกค้าเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขครับเวลามันเยี่ยวใส่เนี่ยมันจะมีกลิ่นอับนี่คือเบาะผ้ามันมีข้อเสียมันมีกลิ่นอับเวลาสุนัขมันเยี่ยวใส่แล้วมันจะมีกลิ่นส่วนตัวนี้มันมีกลิ่นส้มครับมันสามารถสลายพวกคราบกลิ่นพวกนั้นได้ด้วยถ้าใช้ในรถอะผมบอกได้เลยรับประกันในงานนี้ครับผมผมจัดรายการเลยแต่สินค้าต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับมีจำนวนจำกัดถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งได้เลยติดต่อทางเพจมาครับผมตัวนี้ผมจัดรายการครับไม่แพงครับไม่แพงติดต่อราคาเพจได้เลยถูกสุดสำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งครับเรามีผ้าแถมให้นะครับลูกค้าไม่ต้องหาซื้อผ้าครับวันนี้มาแนะนำสินค้าดีๆนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้กับพวกนี้ได้ด้วยนะครับพวกนี้ครับครับผมพวกไฟเบอร์ไฟเบอร์อย่างเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูแล้วก็เยื่อบุหลังคานะครับเยื่อบุหลังคาที่เรานั่งทุกวันที่มีคราบครับผมอ่าสนใจตัวไหนไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีเก็บเงินปลายทางต้องบอกอย่างหนึ่งมีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนนะครับเก็บเงินปลายทางเลยครับผมแค่สั่งที่อยู่เบอร์โทรมาจบเลยนะครับผมจบเลยใครไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาติดต่อหน้าเพจครับเรายินดีสอบถามไม่ซื้อไม่ว่าครับนี่ครับผมเดี๋ยวจะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับสะอาด